สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์ เช้าของวันที่ 13 นะคะ 22 กับ 23 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 แต่รับจับ 4 กับ 9 ให้นะคะ 40 41 42 46 47 49 ถ้าเป็น 7 ก็ 70 71เอาแค่เริ่มต้นกับตัวท้ายเนาะ 6 ก็ 60 61 62 แล้วก็ 69 สำหรับ 9 ก็ 90 91 93 94 96 97 597 791 479 496 961 นะคะ จับคู่ก็ 4664 4774 4994 9779 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปดาวโจนส์8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 85 86 87 89 นะ 10 11 13 15 16 18 19 จับคู่ก็ 8118 8338 3663 1331 6886 นะคะ 681 169 368 183 380 หรือจะ830 ก็ได้ 568 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ด้วยกันก็นี่ อย่าลืมดาวโจนส์ก็มาซื้อดาวโจนส์วีไอพี ด้วยนะ 471 478 เนาะ หรือจะ 783 ก็ได้ 693 691 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ